ตำนานเขาท่าเพชร ตอน มหายุทธแห่งศรัทธา และพญาครุฑ
ถ้าคุณชอบตำนานสุดมหากาพย์ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ อยากฟังเรื่องโคตรอลังการกว่านี้อีกใช่ไหม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเดี๋ยวนี้
ณ ดินแดนที่คลื่นทะเลอ่าวไทยสาดซัดโอบกอดผืนแผ่นดินเบื้องล่าง
ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี ดินแดนแห่งพุทธธรรม และมรดกอันล้ำค่า
มีขุนเขาศักดิ์สิทธิ์ตระหง่านอยู่กลางเมือง นามว่าเขาท่าเพชร สูงตระหง่านราวเพชรที่ถูกเจียระไนโดยธรรมชาติ
ตำนานเล่าขานถึงพลังอำนาจที่ซ่อนอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ สถิตด้วยจิตวิญญาณผู้พิทักษ์อันเร้นลับ
ชาวบ้านต่างศรัทธา เคารพ และบูชามาช้านาน เพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง
แต่กาลเวลาผันเปลี่ยน ความโลภและความทะเยอทะยาน เริ่มคลืบคลานเข้าสู่จิตใจมนุษย์
จนวันหนึ่ง มีข่าวลือหนาหูถึงสมบัติอันประมาณค่ามิได้ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำลึกของเขาท่าเพชร
ความโลภนั้นดึงดูดนักแสวงโชคมากมาย ให้มุ่งหน้าสู่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่รู้ถึงภัยอันตรายที่รออยู่
ชาวบ้านเก่าแก่ต่างเตือนถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาภูเขาแห่งนี้ไว้
อย่าได้ลบหลู่เชียว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิทักษ์อยู่บนนั้น แต่คำเตือนเหล่านั้นกลับถูกมองข้ามไป
ในค่ำคืนที่มืดมิดและไร้ดวงดาว กลุ่มนักแสวงโชคผู้ห้าวหาญตัดสินใจบุกรุกเข้าสู่ถ้ำลึก
แสงไฟจากคบเพลิงส่องสว่างสะท้อนผนังถ้ำ เผยให้เห็นลายสลักโบราณอันน่าเกรงขาม
พวกเขาไม่สนใจคำเตือนใดๆ และมุ่งหน้าสู่ใจกลางถ้ำที่ร่ำลือว่าเป็นที่ซ่อนของสมบัติ
ทันใดนั้น ผนังถ้ำก็สั่นสะเทือน เสียงคำรามกึกก้องจากส่วนลึกสุดของภูเขาดังกังวาน
แสงสีทองอร่ามพวยพุ่งออกมาจากเงามืด เผยให้เห็นร่างมหึมาของพญาครุฑ
พญาครุฑคือผู้พิทักษ์แห่งเขาท่าเพชร ดวงตาเปล่งประกายสีแดงก่ำด้วยความโกรธเกรี้ยว
ความหวาดกลัวเข้าครอบงำนักแสวงโชค พวกเขาพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
แต่พญาครุฑไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาลบหลู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้
พลังของพญาครุฑทำให้ถ้ำสั่นสะเทือนรุนแรงยิ่งขึ้น หินผาถล่มลงมาปิดทางหนี
พวกเขาถูกขังอยู่ภายใต้ความโกรธเกรี้ยวของผู้พิทักษ์
ข่าวลือเรื่องพญาครุฑและนักแสวงโชคที่หายสาบสูญแพร่สะพัดไปทั่วเมือง
สร้างความหวาดกลัวและความกังวลให้กับชาวบ้าน ที่ไม่กล้าเข้าใกล้เขาท่าเพชรอีกต่อไป
แต่ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ตีนเขา มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าเมฆ ผู้มีจิตใจกล้าหาญและเมตตา
เมฆไม่เชื่อว่าพญาครุฑเป็นเพียงอสูร เขาเชื่อว่าพญาครุฑมีเหตุผลในการกระทำของตน เราต้องทำความเข้าใจ ไม่ใช่เพียงแค่หวาดกลัว
เมฆเคยได้ยินเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ว่า พญาครุฑคือผู้พิทักษ์ป่าและภูเขา
เมื่อใดที่ธรรมชาติโดนรุกราน พญาครุฑจะปรากฏกายเพื่อปกป้อง
เมฆตัดสินใจออกเดินทางสู่เขาท่าเพชร เพื่อเผชิญหน้ากับพญาครุฑและหาทางคลี่คลายสถานการณ์
เขารู้ว่าภารกิจนี้อันตราย แต่เขาก็ไม่อาจปล่อยให้ความกลัวครอบงำชาวบ้านได้
ก่อนจาก เมฆได้นำเครื่องบรรณาการอันเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความเคารพติดตัวไปด้วย
เขาหวังว่ามันจะช่วยสื่อสารกับจิตวิญญาณแห่งภูเขาได้
เมฆเดินทางขึ้นสู่ยอดเขา ผ่านป่าทึบและโขดหินที่ขรุขระ
บรรยากาศบนเขาท่าเพชร เต็มไปด้วยพลังงานลึกลับและเงียบสงัด ราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิต
ในที่สุดเขาก็มาถึงปากถ้ำที่เคยถูกกลุ่มนักแสวงโชคบุกรุก
ก้อนหินขนาดมหึมา ปิดปากถ้ำไว้อย่างแน่นหนา ราวกับกำแพงที่ไม่สามารถทะลวงได้
เมฆจุดเทียนหอมและวางเครื่องบรรณาการไว้หน้าปากถ้ำด้วยความนอบน้อม
ข้าพเจ้ามิได้มาเพื่อรุกราน ขอเพียงท่านได้โปรดฟังเสียงจากใจ ทันใดนั้น ก้อนหินขนาดมหึมาก็ขยับออกช้าๆ เผยให้เห็นทางเข้าถ้ำที่มืดมิดและลึกเข้าไป
เมฆเดินเข้าไปในถ้ำอย่างไม่ลังเล ด้วยความเชื่อมั่นในความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของตน
ภายในถ้ำพญาครุฑกำลังนั่งสงดนิ่งอยู่บนแท่นหินขนาดใหญ่ ดวงตาจ้องมองมาที่เมฆ
แต่คราวนี้ แววตาของพญาครุฑไม่ได้มีเพียงความโกรธเกรี้ยว แต่แฝงไว้ด้วยความสงสัย
เมฆไม่แสดงความหวาดกลัว เขาคุกเข่าลงอย่างนอบน้อม ข้าพเจ้ามาที่นี่เพื่อขออภัยแทนมนุษย์ที่ลบหลู่ท่าน และเพื่อขอร้องให้ท่านเมตตาปลดปล่อยผู้ที่จองจำเหล่านั้น
พญาครุฑจ้องมองเมฆด้วยสายตาอันคมกริบ ราวกับกำลังประเมินจิตใจของชายหนุ่ม
ก่อนที่จะขยับปีกอันทรงพลัง ส่งแรงลมกรรโชกอย่างรุนแรงไปทั่วถ้ำ เหตุใดเจ้าจึงแตกต่างจากผู้อื่น เพราะข้าไปเชื่อในความเมตตา และรู้ว่าการทำลายย่อมไม่นำมาซึ่งสิ่งใด
พญาครุฑเงียบไปชั่วครั้ง ดวงตาของมันอ่อนลงเล็กน้อย
มนุษย์เคยเป็นผู้ศรัทธา แต่บัดนี้กลับเป็นผู้ทำลาย ข้าขอสัญญาจะช่วยสอนให้ผู้คนกลับมาเคารพธรรมชาติอีกครั้ง เมฆยืนยันคำมั่นด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จนในที่สุดพญาครุฑก็พยักหน้าเล็กน้อย
ยอมรับในความตั้งใจของชายหนุ่มผู้นี้
พญาครุฑขยับปีกอีกครั้ง ส่งแสงทองพุ่ยพุ่งไปทั่วถ้ำ
ก้อนหินที่ปิดกั้นทางออกถ้ำถล่มลง เปิดเส้นทางให้แสงตะวันสาดส่องเข้ามา
นักแสวงโชคที่ถูกจองจำต่างก็พากันวิ่งออกมาจากถ้ำด้วยใบหน้าซีดเผือนและหวาดกลัว
พวกเขาได้เห็นพญาครุฑตัวเป็นๆ และตระหนักถึงความผิดพลาดของตน
เมฆช่วยปลอบโยน และแนะนำให้พวกเขาสำนึกในสิ่งที่ทำลงไป
จากนั้นพญาครุฑก็โผบินขึ้นสู่ท้องฟ้า หมุนวนอยู่บนยอดเขาท่าเพชรเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะหายลับไปในหมู่เมฆทิ้งไว้เพียงความสงบและความศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านได้เรียนรู้บทเรียนอันยิ่งใหญ่จากเหตุการณ์นี้
และเริ่มกลับมาเคารพเขาท่าเพชรและธรรมชาติรอบตัวอย่างจริงใจ
เมฆกลายเป็นวีรบุรุษที่ได้รับการยกย่องจากทุกคน
ผู้ที่นำพาความเข้าใจและความสงบสุขกลับคืนสู่ดินแดนแห่งนี้
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาท่าเพชรก็กลับมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง
ชาวบ้านจะตัดพิธีบวงสรวงพญาครุฑเป็นประจำทุกปี เพื่อแสดงความเคารพ
และขอพรให้ภูเขาและธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์ตลอดไป
ตำนานเขาท่าเพชรจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าเท่านั้น
แต่มันคือบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้มนุษย์รู้จักความกล้าหาญ เมตตา ความเคารพ
และความสำคัญของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล
จิตวิญญาณของพญาครุฑยังคงวนเวียนอยู่บนยอดเขา
เฝ้ามองดูความศรัทธาของชาวเมืองสุราษฎร์ธานีสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน
ตำนานเขาท่าเพชรจะยังคงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าตลอดไป
ถ้าคุณศรัทธาในเมตตาและความกล้าหาญของเมฆฮีโร่ผู้ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องธรรมชาติ พิสูจน์ความศรัทธาของคุณเดี๋ยวนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นเกียรติแก่คติธรรมของตำนานเขาท่าเพชร